เก็บรายละเอียดจนเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังก็เรียบร้อยดีร่องระบายน้ำกันฝนลงอะไรลง น้ำจะได้ไม่เข้าไปในเล้านะฮะนะนี่ก็ ด้านข้างด้านข้าง ตะข่ายอวนขึงเรียบร้อยละยังสแลนเขียวสแลนเขียวเพื่อกันแดดเนี่ยจะกันสแลนเขียวอีกหนึ่งชั้น เพียงแต่ว่าหนึ่งชั้นเนี่ยเราจะต้องให้ห่างมาประมาณ1 เมตรได้เลย ก็โอเคครับถือว่าเก็บงานรายละเอียดก็จบดีด้านในก็เรียบร้อยหมดละ บดอัดพื้นอะไรก็เรียบร้อยหมดละ โรงเลี้ยงไก่ไข่ครับประมาณ10 ตัวนี่น่าจะโอเคอยู่ ไข่อวนก็เรียบร้อยหมดละถึงหมดละ นี่ไงฮะเดี๋ยวรอสแลนอีกชอบรอบนึงสแลนสีเขียวไว้ละกันแดดกันแดดเนี่ยต้องขึงห่างมานิดนึงมัน1 เมตรแต่บนนะขึงกับ ด้านคานด้านบนเลย แต่ด้านล่างเนี่ยห่างมา1 เมตรเพื่อให้ลมพัดสะดวกไงฮะ ก็โอเคนะฮะเนี่ยจะหาต้นไม้ที่มัน บังร่มเงาเพื่อปลูกให้มันความร่มรื่นมาปลูกอีก นี่ฮะเราก็ได้ต้นไม้พวกนี้ช่วยไปส่วนหนึ่งละอีกส่วนหนึ่งก็ นี่ฮะพื้นบริเวณเราลูกเจี๊ยบก็ออกอีกแล้วเนี่ยในรังนี่มีลูกเจี๊ยบอีกแล้ว ลูกเจี๊ยบก็ออกมาเพียบเลยนี่ก็ กรงอนุบาลไก่รุ่นไก่รุ่นไก่รุ่น นี่สำหรับไก่รุ่นฮะไก่ชนลูกชายเพาะไว้ก็มีกรงอนุบาลประมาณนี้ด้วย คือรุ่นจะเกือบจะโตละนะก็โอเคเดี๋ยวก็พร้อมจะปล่อยลงดินละ ก็นี่คือทางเข้าสำหรับโรงเลี้ยงไก่ไข่ เดินเข้าไปเก็บไข่เลยก็ใส่ประตูแบบว่าง่ายๆครับประตูอาจจะเป็น ป้ายไวนิลเก่าก็ได้มาพิงไว้เปิดเข้าเปิดออกแค่นั้นไม่มีอะไร ก็ใส่สแลนบังด้านหน้าซะบังแสงแดดไงฮะ ก็โอเคนะฮะบรรยากาศดี ถ่ายให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปด้วยรอบนอกด้านข้างรอบนอกก็ว่ากันไป นี่ไงฮะ ก็ เก็บบรรยากาศไว้เผื่อทุกคน จะได้มาใช้บริการวันข้างหน้ากินไข่ด้วยกัน เห็นไหมฮะไก่ก็ ดูก็มีที่หากินกันทั่วๆไปนะฮะเลี้ยงไก่บริเวณของเราก็โอเคนะเอื้ออยู่ ใช้ได้เลยครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาและเบียนก็มาให้คำแนะนำได้นะฮะ ต้องทำอะไรมั่งยังไงมั่งหวังว่าเราคงจะประสบความสำเร็จเลี้ยงไก่ไว้กินนะฮะกินไข่ จะได้ไม่ต้องซื้อไข่ครับโอเคครับ